สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็พอดีมื้อวานนี้เขาเจ้าลงคลิปโตหนึ่งหันไปแล้วก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า บ่าวดำเป็นหยังโทนโทนกล่องคือว่าออกแนวร้อนๆแท้ ก็มื้อนี้ก็เลยสิเอาหัวข้อที่มันถามมันนี่แหละเนาะมาเฮ็ดเป็นคลิปเลยพี่น้อง ที่เอ่อโทนมันออกร้อนๆก็ญ้อนสภาพอากาศอยู่บ้านเฮาณปัจจุบันแหละพี่น้อง ว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูที่ว่า อ่าชาวบ้านเพิ่นกำลัง จุดป่าเผาป่านะเพื่อทำการผลิตเฮ็ดไร่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนของเพิ่นหั้น สภาพอากาศก็เลยว่าอ่าค่อนข้างจะบ่ปลอดโปร่งเนาะ คือถ้าหากเป็นช่วงปกติเนาะบ่แม่นฤดูนี้ เวลาประมาณหนึ่งโมงสองโมงคือจั่งซี้เนาะนี่อ่าณตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ อ่าสองโมง สิบ สี่โมงหกนาทีเนาะแทนที่นี่ฟ้ามันต้องแดดแรงแรงแล้วก็ร้อนร้อนเนาะแต่ว่า อ่าแดดมื้อนี้นี่มันบ่แรงปานใดตอนนี้นี่คือตากแดดอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าพอตากได้แดดมื้อนี้น่ะ แดดบ่ร้อนแต่ว่ามันร้อนแนวอื่นพี่น้องแบบร้อนอ้าวนะเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิอ่าพาทุกคนเนาะไป เบิ่งมุมสูงอยู่บ้านเฮานี่ว่าเวลาที่ว่าเฮาเอาโดรนบินขึ้นไปนี่ เฮาสิเห็นแม่นหยังแด่สิเห็นอ่าชาวบ้านเขาเจ้าเผาป่าบ่จุดป่าบ่อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะยังบ่เคยบินจักเทื่อ เดี๋ยวลองไปเบิ่งหรือว่าเฮาสิบ่เห็นแม่นหยังเลยเพราะว่ามันมีฝุ่นมีควันหลายก็ รอท่าติดตามนำกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปิดโดรนก่อน ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิลองเอาโดรนขึ้นบินเบิ่งตอนนี้ก็คือ อ่า จับภาพไปที่นายช่างเพิ่นกำลังแปลงเรือนเนาะเดี๋ยวเราสิเอาขึ้นมาสูงๆเบิ่งว่า มันสิขึ้นสูงได้ส่ำใดจึงสิบ่เห็นอ่า เขาเจ้าเฮ็ดเรือนอยู่นี่นะเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง โอเค นะทุกคน คือตอนนี้นะ โดรนของเรามันสัญญาณขาดหายไปเชื่อมกันบ่ได้เพราะว่า สภาพอากาศตอนนี้นะ นี่ แบบ มันมืดกึ๊บหมดเลยแล้วก็ สัญญาณมันหลุดนะพี่น้องนะเดี๋ยว สิพยายามหาทางเอาโดรนลงมาก่อนพี่น้อง ถ้าหากว่ามันเชื่อมบ่ได้แท้ๆก็น่าจะต้องได้รอให้แบตมันหมดแล้วก็ มันลงเองเนาะ นี่แหละพี่น้อง สภาพอากาศ คือณตอนนี้นี่ตะเว็นนี่บ่เห็นเลยพี่น้อง หลายๆคนพอดีเพิ่นฮู้ว่าโดรนเฮาหายกันนี่พากันมามุงเบิ่งเอาโอเค สัญญาณมาแล้วพี่น้อง มาแล้วก็หายมาแล้วก็หาย เดี๋ยวหาวิธีเอาโดรนลงกันเนาะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องคือตอนนี้เชื่อมได้แล้วป้าโถก่อนสิเชื่อมได้นี่เชื่อมได้แล้วก็หลุดเชื่อมได้แล้วก็หลุดแบบมันท้องฟ้าบ่เปิดนะสัญญาณรบกวนมันหลายเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้ภาพมันหยังมาให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็คือกลับมาเชื่อมได้แล้วนี่อันนี้ก็คือเป็นภาพมุมสูงเนาะคือเฮาก็สิสังเกตเห็นแล้วเนาะว่าบ่ว่าเฮาสิเหลียวไปทางใดก็คือสิมีแต่หมอกแต่ควันเต็มเลยพี่น้องที่แรกคิดว่าสิได้เห็นไฟป่า <laughs> แต่สุดท้ายเบิ่งบ่เห็นเนาะเพราะว่าควันมันหลายโพดพี่น้องนี่เหลียวไปทางใดก็มีแต่หมอกมีแต่ควันเนาะอันตรายแบบนี้สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสภาพอากาศอยู่บ้านเฮาณปัจจุบันนี่ก็คือเบิ่งบ่เห็นแดดเลยเนาะต่อให้สิเป็นเวลาตอนเที่ยงหนึ่งโมงสองโมงมีหยังก็อย่าเนาะคือเบิ่งบ่เห็นแดดเลยแล้วก็คือดังที่กี้แหละเฮาเอาโดรนขึ้นบินก็เกือบลงบ่ได้เกือบบินบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันแบบท้องฟ้ามันบ่โปร่งแล้วสัญญาณรบกวนมันหลายเนาะสัญญาณโดรนก็ตัดขาดไปเดี๋ยวสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งอ่าปริมาณของหมอกควันหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้าบ่แล้วก็ปริมาณของไฟป่าเนาะอยู่ในขอบเขตบ้านเฮานี่แหละว่ามันมีหลายมีน้อยส่ำใดเนาะอ่าก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งนะว่าที่สภาพอากาศมันเป็นแนวนี้นี่มันเกี่ยวกันหรือว่าบ่เกี่ยวเนาะคือสิพาทุกคนไปเบิ่งอ่าปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้าแล้วก็อ่าไฟป่าเนาะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันอยู่บ้านของข้าพเจ้านี่แหละว่ามันหลายมันน้อยส่ำใดนะอ่านี่เนาะตอนนี้ก็คือเป็นแผนที่ของประเทศลาวเนาะที่ข้าพเจ้าใช้เมาส์คลิกชี้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเนาะบ่ฮู้ว่าเห็นหรือบ่เห็นเนาะนี่อ่า เนาะเป็นแผนที่โดยรวมของสปป.ลาวแล้วบัดนี้อ่าเว็บที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเว็บอ่า windy dot com ให้เครดิตเพิ่นหน่อยนึงเนาะก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างจะมีข้อมูลครบเกือบทุกอย่างเลยเนาะส่วนใหญ่ที่เรารู้จักก็คือครบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราลองไปเบิ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันหลายหรือบ่หลายที่สภาพอากาศเนาะฟ้ามันบ่โปร่งจังซี่นะมันเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวเนาะนี่ตัวนี้คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เห็นแล้วเนาะณปัจจุบันนี่ปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่บริเวณนี้เนาะของสปป.ลาวของเราคือมีหลายกว่าเพิ่นพี่น้องเนาะสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แหละนี่เบิ่งจากแผนที่ตัวนี้เนาะอ่านี่บ่มีประเทศใดสีแดงกว่าสปป.ลาวของเรานี่ล่ะเนาะแดงเข้มเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะว่าจุดที่แดงเข้มนี่มันอยู่ของเขตใดของสปป.ลาว <laughs> มื้อนี้นี่พามาเบิ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะเนาะนี่นี่เอ่อตัวนี้นี่ถ้าให้เดาเนาะน่าจะแม่นแขวงอุดมไซเพราะว่ามันมันมันอยู่อ่าบริเวณของสามเมืองสี่เมืองนะอ้อมกันมีเมืองนาแลเนาะทางเทิงนี่เป็นเมืองนาแลแล้วก็ทางนี้เป็นเมืองไซทางนี้เป็นเมืองงาแล้วก็ทางนี้เป็นเมืองหุ่นเนาะอันนี้เป็นเมืองแบงบ่เนาะก็บ่ฮู้ว่าแน่บ่บ่แน่ใจคือกันเนาะว่าเว้านี่ถูกหรือบ่ถูกพี่น้องถ้าหากผิดพลาดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพอดีเห็นเพิ่นเขียนอยู่นี่แบงนี่เห็นแบงอยู่นี่น่าจะแม่นเมืองแบงเนาะนี่ปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ปัจจุบันที่อ่าวัดได้สามร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอืมเนาะสุดๆที่อันนั้นก็คืออ่าบริเวณนี้สองร้อยสามสิบเนาะพี่น้องนี่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามอันนี้เนาะสูงสุดแล้วตอนนี้สามร้อยสามสิบสามเนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดในโลกณปัจจุบันเท่าที่เบิ่งจากแผนที่เนาะเพราะว่าทั่วโลกแผนที่ทั่วโลกนะบริเวณนี้ของสปป.ลาวคือจุดที่ว่าแดงเข้มกว่าเพิ่นเนาะคือสองร้อยสามสิบสามนี่เนาะเวลาเราซูมเข้าไปนี่ นะนี่สองร้อยสามสิบสามสูงที่สุดในโลกณปัจจุบันนะพี่น้องแล้วก็บัดนี้ อยู่บ้านของข้าพเจ้าแม่นสิอยู่บริเวณนี้ อ่า เนาะเดี๋ยวลองซูมเข้าไปเบิ่งว่าอยู่ไสพี่น้อง ไสน้อบ้านเฮา ผาอุดม ที่กี้ซอกเห็นอยู่เนาะดอนใจอ่อนนี่ผาอุดมพี่น้อง เนาะเห็นละผาอุดมนี่ตัวนี้เป็นผาอุดมแล้วก็ บ้านของเฮาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง นี่ นะอันนี้บ้านทิ้นแก้วก็คือเป็นบ้านของข้าพเจ้าเอง ทิ้นแก้วกลางเนาะ นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ปัจจุบันนี่เนาะก็คือสองร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมต่อหนึ่งเมตรก่อนเนาะ เป็นปริมาณความหนาแน่นของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ ถ้าหากอ่าเว้าบ่ผิดพี่น้อง <laughs> ข้าพเจ้าก็บ่มีความรู้ทางด้านนี้เนาะแต่ว่าอยาก อ่าลองมาเบิ่งซื่อๆนี่ นะ โตที่เห็นขึ้นอยู่นี่ก็คือเป็นบ้านของข้าพเจ้าเนาะเวลาซูมออกมาไกลแล้วมันสิหลุดลงแต่เวลาเข้าไปมอนี่อ่า ฮึหายละ เข้าไปมอซูมไปมอมอนี่ นี่เนาะ สองร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะ ถ้าหากข้าพเจ้าจื่อบ่ผิดเนาะอ่าปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ก็คือต่ำกว่าห้าสิบไมโครกรัมต่อหนึ่งเมตรก่อนเนาะพี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่อยู่บ้านของข้าพเจ้าเนาะป่าไปสองร้อยสิบปลาย อยู่อุดมไซนี่แฮงกระเต็กเนาะ ขึ้นไปฮอดสามร้อยสามสิบสาม สุดยอดเนาะตัวนี้ก็คือเป็นปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ปัจจุบันเนาะสปป.ลาวแม่น แดงเข้มกว่าเพิ่น แดงกว่าเพิ่นในโลกนี่นะอยู่ที่แขวงอุดมไซพี่เนาะ แล้วบัดนี้อ่าลองไปเบิ่งตัวที่สองเนาะบ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือบ่เกี่ยวเป็น อ่าไฟเป็นการจุดการเผาพวกนี้แหละนี่ ตัวนี้ก็ เข้ามาก็คือเก่าเนาะพี่เนาะ เขต อ่าเมืองนาแล เมืองแบง พวกนี้ก็คือยังคง ติดอันดับอยู่ <laughs> แดงเข้มกว่าเพิ่นเลยพี่น้องนี่ เนาะบริเวณนี้ อยู่สามแขวงเนาะที่เห็นแดงเข้มนี่มีนาแลแล้วก็เอ้ยบ่แม่นมีอุดมไซหลวงน้ำทาแล้วก็บ่อแก้วเนาะ สามแขวงนี่มันสุดๆละในสปป.ลาวของเรา เพราะฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ว่าเพิ่นอ่า จุดไร่จุดฮั้วจุดสวนนะมันก็เลยอ่าค่อนข้างสิมี ไฟ เนาะ เป็นจุดความร้อนบ่อันนี้ก็บ่บ่แน่ใจเนาะแต่ว่าเท่าที่อันนี้นี่น่าจะแม่นไฟหรือไฟป่านี่แหละ อ่า เนาะ มีอยู่สามแขวงเนาะที่หนักๆของสปป.ลาวของเรามีอุดมไซหลวงน้ำทาแล้วก็บ่อแก้วอ่า แดงเข้มกว่าเพิ่นเนาะบริเวณนี้อ่า เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละก็บ่ฮู้ว่าตัวนี้มันเป็นสาเหตุที่ว่าเฮ็ดให้เอ่อมีหมอกมีควันคือจั่งซี้บ่เนาะบ้านเรามันจึงบ่อ่าแจ้งจ่างป่างคือจั่งฤดูที่ผ่านๆมาน่ะเนาะพอฮอดฤดูนี้ก็ทุกๆปีแหละพี่น้องมันก็สิอ่ามีแบบนี้ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะตอนนี้เป็น อ่าข้อมูลที่ว่ามาจากเว็บ windy ดอท คอม เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี